วันนี้นะคะเราก็เลยมาซ่อมอ่ามาซ่อมพริกเนาะคือเอาพริกที่ขึ้นเองนะคะ มาลงหลุมเนาะเพื่อว่าจะได้โตขึ้นเร็วๆนะจ๊ะนี่ค่ะนะคะ นี่ ซ่อมไปเมื่อวานนะคะ นะคะ พอดีฝนตกให้เมื่อคืนจ้ะนะคะ ก็เลยได้นะคะนี่จ้ะ ซ่อมนะคะ นี่ค่ะ นี่ต้นนี้ฟื้นแล้วนะจ๊ะพอ พอเราถอนมาเนาะถอนมาจากต้นที่ขึ้นเองเนาะเราก็เด็ดยอดนิดนึงนะ นี่เด็ดยอดนิดนึงนะจ๊ะเพื่อให้เขาแตกกิ่งนะจ๊ะ นะคะจะได้ดอกเยอะๆนะจ๊ะลูกเยอะๆนะจ๊ะนี่ค่ะ นะคะนี่เด็ดยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ นะจ๊ะ นี่ นะเราซ่อมไปเนาะ เพราะว่าจะได้ เพิ่มพริกเนาะเราก็เราไม่อยากเสียพริกไปเนาะที่พริกเขาขึ้นเองอะนะจ๊ะเนี่ย เราเอามาซ่อมนะจ๊ะ นี่ค่ะ เป็นแถวเลยยาวเลยนะคะนี่ค่ะ นะจ๊ะนี่นะคะ เด็ดยอดด้วยนะจ๊ะนี่ค่ะซ่อมพริกนะคะ นี่มาดูนะ นะคะนี่ซ่อมไปแล้ว นี่นะคะ เราซ่อมให้หมดเลยเนี่ยนะคะ เนี่ย ซ่อมพริกเนาะพอฝนตกให้เขาจะฟื้นเร็วนะคะคนนี่ค่ะ อาจารย์ นี่ปลูกใกล้กันเลยสองต้นเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ซ่อมยาวไปนู่นเลยน่ะนะเป็นแถวเลยจ้ะนะคะ เป็นพริกขี้หนูนะคะทุกคนนะคะ ก็เราก็มาดู อ่า เราก็มาดูต่อเนาะเพราะอันนี้มันโดนฝนนะมันเลยล้มนิดนึง เดี๋ยวพอ ฝน ซาไปเขาก็จะฟื้นตัวนะจ๊ะทุกคน นะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า